ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์นะคะอยากได้อะไร
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakayla Channel นะคะ
อธิษฐานแล้วไปทำงานเอาเนาะ
ก็วันนี้จะพาทุกคนมาทานร้าน Afteryum อีกค่ะ
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วกลับมาที่ ครบแล้วนะคะ
มาดูบรรยากาศสนุกๆกันนะคะ
อ๋อเขาบอกให้กัดแรงๆด้วยเขามีโน้ตมานะคะเขาบอกให้กัดแรงๆมีแฟนหรือยังคะเดี๋ยวขออนุญาตกัดแป๊บนึงก่อนมีแฟนหรือยังคะอ๋อมีอุ้ยวายขอดูหน้าผู้ชายหน่อยได้ไหมคะเห็นนะเคยมีอะไรกันหรือยังคะอ๋อมีลูกแล้วอ๋อมีลูกแล้วนั่นหมายถึงว่าไม่ได้นอนจับมือกันเฉยๆอ๋อเคยผ่านการมีอะไรกันมาแล้วลักษณะของการมีอะไรกันคือยังไงคะลูกค้าหมายหมายถึงว่ายังไงอย่างนี้หรืออย่างนี้โอ้ยเขินไม่ต้องเขินค่ะมาร้านนี้อ่ะขอบคุณแซวกันเล่นๆที่รักจ๋าตกลงเพิ่มยำอะไรคะยำคอหมูทอดยำไข่แดงยำคอหมูยำไข่แดงคอหมูไม่ล้าเนาะเพิ่มขนมจีนอีกหนึ่งนะคะข้าวเหนียวสามข้าวเหนียวเป็นสามนะคะแฟนนิสัยดีไหมคะดีขนาดไหนคะขนาดไหนคะมากไว้เห็นตัวเล็กๆเนาะนิสัยดีมาก
อืม
นิสัยดีมากว้าผลผลิตอ่ะเลิศไปคุณคิวที่ยี่สิบเก้าคุณมะลิสวัสดีค่ะคุณสมมะลิสวัสดีค่ะคุณสมมะลิโต๊ะที่ยี่สิบนะคะคุณสมมะลิขออนุญาตมีความสุขมากๆนะคะคุณเอเชียคุณสมมะลิจะเป็นยำหมูยอไข่เค็มยำหมูยอหวานน้อยนะคะยำกุ้งสดหวานน้อยสองยำนะที่รักไม่เพิ่มแล้วเนาะขอบคุณค่ะไม่เพิ่มขอให้มีความสุขนะจ๊ะกลับบ้านจะมีกุ้งสดหวานน้อยเผ็ดน้อยนะคะปูม้าสุกไม่ร้านะคะหวานน้อยเช่นกันขอบคุณค่ะที่ร้านเราสามารถระบุรสชาติได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าทางร้านยินดีทำตามรสชาติที่ลูกค้าต้องการนะคะเสร็จแล้วคิวที่สามสิบเอ็ดคุณฝนเฟรนลี่สวัสดีค่ะอ๋อมีของทอดตัวเองเราไม่ได้อ่านนะคะคุณฝนเฟรนลี่ท่านไหนคะนั่งโต๊ะที่สิบหกถูกไหมคะคุณฝนเฟรนลี่ของคุณฝนยำหมูยอไข่เค็มนะคะยำกุ้งสดสองยำเนี่ยปลาร้ายำปูม้าล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งและยำรวมเวอร์เป็นปลาร้าถูกไหมคะเพิ่มเติมไหมจ๊ะเพิ่มขนมจีนอีกสองนะคะเรียบร้อยขอบคุณค่ะคิวที่ยี่สิบเก้ามีกลับบ้านของคุณสมมาลินะคะเรียบร้อยแล้วโอเคคิวที่สามสิบคุณเขตแดนสวัสดีค่ะคุณเขตแดนอยู่ไหมคะคุณเขตแดนสักครู่นะคะคุณเขตแดนนั่งโต๊ะไหนคะโต๊ะสองเขตแดนน่ารักจังเลยของคุณแดงเป็นยำไส้กรอกนะคะยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสุกและยำปูม้านะคะกุ้งสุกกับปูม้าเป็นปลาร้าไส้กรอกหมูยอไม่ลาเนาะเพิ่มเติมอะไรไหมคะเพิ่มข้าวเหนียวอีกหนึ่งนะคะเพิ่มแม่ค้าอีกสักที่ไหมคะปฏิเสธนะคะขออนุญาตข้ามคุณเขตแดนนะคะเสร็จแล้วคุณส้มจี๊ดสวัสดีค่ะคิวที่สามสิบสองคุณส้มจี๊ดโต๊ะที่เจ็ดนะคะส่งบินตอนห้าโมงห้านาทีป่านนี้ คุณส้มจี๊ดจะเป็นยำหมูยอไข่เค็มไม่ปลาร้ายำไข่แดงเค็มปลาร้ายำกุ้งสุก ปลาร้ายำปูม้าไม่ล้านะจ๊ะไม่เพิ่มเนาะขอบคุณค่ะคุณแซมคุณต้าคิวที่สามสิบสามสวัสดีจ้า คุณแซมคุณต้านั่งโต๊ะที่เท่าไหร่ที่รัก สิบสิบ สิบแปดไม่เคยได้ยินเลยอะค่ะ อ๋อสิบแปด ของตัวเองจะเป็นยำไส้กรอกหมูยอไข่เค็มไข่แดงเค็มกุ้งสุกและปูม้าสุกห้ายำซีรีรวมปลาร้าทั้งหมดนะคะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะคุณหลินติงสวัสดีค่ะคิวที่สามสิบสี่ปริ้นบิลมาจากบ้าน คุณหลินติงโต๊ะไหนจ้าหลิน คุณหลินติงโต๊ะหนึ่งนะคะลูกค้าสามารถดาวน์โหลด สักครู่นะคะโต๊ะหนึ่งจ้าคุณแจ๋จ๋า เพิ่มหรือว่า เอาตัวนี้ใช่ไหมคะเป็นกลับบ้านกุ้งสุกกลับบ้านให้ไหมคะกลับบ้านด้วยได้ไหมคะ ลูกค้าไม่ตอบอีกแล้วค่ะมินนะคะ เสร็จแล้วมาคุณหลินปิงโต๊ะหนึ่งคุณหลินปิงอยู่ไหนจ๊ะที่รัก ของคุณหลินปิงจะเป็นยำหมูยอยำไข่แดงเค็มนะคะยำกุ้งสดยำปูม้ารสชาติเปรี้ยวเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะเรียบร้อยคิวที่สามสิบสี่คุณหลินปิงมีกลับบ้านเช่นกันค่ะ ยำไข่แดงเค็มนะคะแยกหอมแยกมะนาวนะคะยำคอหมูแยกน้ำยำนะจ๊ะยำปูดำจัมโบ้แยกหอมแยกมะนาวนะคะแล้วก็กุ้งสดอีกสามยำรวมเวอร์อีกหนึ่งได้ค่ะเดี๋ยวแยกให้นะคะลูกค้าจ๋าแต่เราทางร้านจะขออนุญาตไม่แยกในส่วนของน้ำยำนะคะคิวที่สามสิบห้าคุณรักสวัสดีค่ะ คุณรักจ๋า ฮัลโหล คุณรักอยู่ไหมคะ สามสิบห้าขออนุญาตนับเลยนะจ๊ะสามสิบห้านับหนึ่งสามสิบห้านับสองและสามสิบห้านับสามขออนุญาตภาพคุณรักนะคะขอบคุณค่ะ คิวที่สามสิบหกน้องอีฟคนงามสวัสดีค่ะ น้องอีฟคนงามนะคะน้องอีฟขานั่งโต๊ะที่หกสามสิบหกนะจ๊ะที่รักที่รักมีทานที่นี่จะเป็นยำปูม้าหนึ่งยำรวมเวอร์หนึ่งปลาร้าได้กลับบ้านเป็นหมูยอไข่เค็มหนึ่งและกุ้งสดหนึ่งนะคะปลาร้าได้เช่นกันเพิ่มเติมอะไรไหมคะน้องอีฟคนงามไม่เพิ่มนะจ๊ะสามสิบเจ็ดคุณแซมเอเชียทีค อันนี้คือเจ้าของเอเชียทีคนะคะฝากเนื้อฝากตัวนะคะ คุณแซมเอเชียทีคนั่งโต๊ะจ๋า กลับบ้านในส่วนของยำหมูยอไข่เค็มแล้วก็ยำกุ้งสด อันนี้หรือเปล่าคะน้องอีฟคนงาม เป็นไข่แดงเค็มใช่ไหมคะงั้นแก้เนาะ หมูยอไม่เอาเนาะ ได้ค่ะไม่มีปัญหาเรียบร้อยจ้ะค่ะ แยกหอมได้ค่ะ
กล่องที่ไม่มีอะไรคือรอ
ของคุณแซมโต๊ะที่โต๊ะ
หนึ่งจุดสี่ทั้งหมดห้ากล่อง
สิบห้านะคะ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสี่นะคะแปดหกหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหมคะคุณแซมท่านไหนคะ อ่าเดี๋ยวจะโทรหานะคะ แถวบ้านอันนี้เรียกว่าอ่อยไหมคะ มากับแฟนเหรอคะ น้องใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคาบคิวให้เลยค่ะ ยำไส้กรอกยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสดยำกุ้งสุกและยำปูม้านะคะปลาร้าทั้งหมดถูกนะจ๊ะจ๋า
ของคุณเอเชียเมื่อกี้ไม่ปลาร้าทั้งหมด
ของคุณเอเชีย ยี่สิบแปดนะคะ คุณเอเชีย ตัวนี้ใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าไม่ลงทานปลาร้าของที่ร้านเหรอคะ แซลมอนนอร์วีเจียนจากประเทศนอร์เวย์ปลามาปลาวาฬเพชฌฆาตปลาวาฬบรูด้าปลาโลมาสีชมพู
สิบเก้ากล่อง
เอาหมูยอปลาร้านะ นอกนั้นไม่ล้า ได้ค่ะ
อีฟ
เรียบร้อยจ้ะลูกค้าจ๋า
อีฟอีฟ
คิวที่สามสิบเจ็ดคุณเอคุณแซมก็มีกลับบ้านเช่นกันนะคะ เป็นยำกุ้งสดและยำปูม้าคิวที่
สามสิบแปดค่ะคิวที่สามสิบแปด ฮัลโหล ฮัลโหลพี่เมย์ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ติดแล้วอ่ะ ดูให้หน่อย
นานไหมคะ
นานยั่วยั่ว
เออยี่สิบ
คิวที่เท่าไหร่นะคะ เพิ่มอะไรจ๊ะ ปูดำจัมโบ้สุกกลับบ้านนะคะเป็นโอเคได้ค่ะ คิวที่สามสิบแปดคุณ มุก อี ซี อี คุณมุก อี ซี อี อยู่ไหมคะ นั่งโต๊ะที่เท่าไหร่คะยี่สิบสามนะจ๊ะ ย่อมาจากอะไรคะ อี ซี อี เอส เอส เอ ซี เป็นยำหมูยอไข่เค็มหนึ่งยำไข่แดงเค็มหนึ่งนะคะยำคอหมูทอดไม่ล้าหนึ่งยำกุ้งสดหนึ่งยำกุ้งสุกหนึ่งกุ้งสุกไม่ล้าก็ยำปูม้าเป็นสองนะจ๊ะขอบคุณค่ะเพิ่มเติมไหมคะไม่เพิ่มขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ อีกสักครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะเพิ่มขนมจีนหนึ่งนะคะ ตรงไหนคะ ยี่สิบสาม เสียงดังฟังชัดนะคะจานนี้แถมไปเลยนะคะขนมจีน เพิ่มขนมจีนเป็นหนึ่งไม่ต้องคิดเงินลูกค้าลูกค้าเสียงดัง ขอบคุณค่ะ ได้แค่ที่เดียวค่ะไม่ต้องเพิ่มแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาตัวอย่างนะคะโต๊ะอื่นแค่โต๊ะนี้โต๊ะเดียว คิวที่สามสิบเก้าน้องนนท์สวัสดีค่ะ น้องนนท์โต๊ะไหนจ๊ะ สิบเจ็ดคนไหนน้องนนท์คะ ไอ้ยะ เราชื่อแป้งนะ นั่งโต๊ะไหนคะสิบเจ็ดนะคะน้องนนท์ เป็นยำหมูยอยำหมูยอไข่เค็มยำกุ้งสดแล้วก็ยำปูม้าสองทุกอย่างปลาร้าหมดเลยถูกไหมคะไม่เพิ่มเนาะ เพิ่มเพิ่มขนมจีนเพิ่มขนมจีนอันนี้คิดตังค่ะเพิ่มขนมจีนหนึ่งขอบคุณค่ะ <laughs> น้องนนท์มีกลับบ้านด้วยยำคอหมูทอดและยำกุ้งสดนะจ๊ะสิบเจ็ดคิวที่สี่สิบนั่งโต๊ะหรือยังพี่อีท
ยังครับถึงสามเก้า
อาถึงสามเก้าขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะคะลูกค้าหลังจากนี้เดี๋ยวทวนบิลกันใหม่นะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับ Afteryum พัทยานะคะ Afteryum พัทยาเปิดบริการให้บริการในเวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันและหยุดให้บริการในวันที่สิบ ยี่สิบและสามสิบของทุกเดือนค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ Afteryum จะเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มน้ำอัดลมหลากสีนะคะลูกค้าสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กต้าได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการทานน้ำผลไม้ปั่นและผลไม้สดจากร้านคุณป้าและร้านเต็กนมขวามือเช่นกันนะคะ Afteryum ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะงดสูบบุหรี่ทุกกรณีเลยนะคะเนื่องจากเป็นบริเวณหัวจ่ายน้ำมัน
ค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง arisakayla Channel ด้วยนะคะ
เราไม่อยากจาก ไปพร้อมๆกันจ้ะลูกค้าจ๋า
จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ชมเนาะ
เพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานนะคะโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอได้เลยขอบคุณค่ะ
ยังไงก็กราบขอ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ
ขอตัวไปยำก่อนนะคะ
เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ